อันนี้เป็น Day สิบเอ็ด นะครับ วันที่ สิบเอ็ด ของการเดินทางของเรานะครับ เป็นการอัดวิดีโอเป็นไดอารี่บันทึกการเดินทาง แทนการเขียนใส่กระดาษแบบสมัยก่อนที่เคยทำนะครับ ที่พักของเราก็ยังอยู่ที่ Munich กันเป็นคืนสุดท้ายนะครับ แต่การเที่ยวของเราวันนี้เป็นการเที่ยวที่ไม่ได้เคยเตรียมตัวมาก่อนเลยนะครับ ก็คือเรา เอ่อ ตอนแรกคิดว่าวันนี้เนี่ยจะให้เวลากับ Munich อีกหนึ่งวันเต็มๆ แต่ผลปรากฏว่า เอ่อ Munich เราก็ได้เที่ยวไปหมดแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้ ไม่ได้ ดีอย่างที่เราคาดหวังไว้ คือดี แต่หมายถึงว่าเราคาดหวังไว้สูง แล้วเราคิดว่ายังไม่น่าจะหมด ปรากฏว่าหมดไปก่อนแล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่ปรีนแทน ปรีนที่มีปราสาทของคิงลุดวิก ที่สองเนี่ย ก็คือชื่อ Herrenchiemsee เนี่ย อยู่ดีๆเราก็คิดขึ้นมาว่า เออ เราอยากจะไปที่นี่แทนแล้วกันนะครับ ก็เลยหาข้อ หาข้อมูลด้วยระยะเวลาเพียงแค่สั้นๆว่าการเดินทางเป็นยังไง ไปยังไง รอบเรือเป็นยังไง คือของเดิมเนี่ยรู้แค่ว่าต้องนั่งเรือไป แต่ว่าไม่ได้รู้อะไรมากกว่านี้นะครับ ด้วยการหาข้อมูลอย่างกระทันหันนะครับ วันนี้ก็ยังสามารถรอดมาได้ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่ Prien Bahnhof คือสถานีรถไฟของเมืองปรีน อยู่ระหว่างกำลังรอรถไฟเมริเดียน คือ ตัวย่อ M เนี่ยก็คือเป็นรถไฟที่เขาจะวิ่ง ระหว่างเมือง Munich กับซาลซ์เบิร์ก วันนี้เนี่ยเรา ออกกันก็ ช้านิดนึงนะครับ ประมาณ เอ่อ เรามารอขึ้นรถไฟที่ใกล้ๆที่พักของเราเนี่ย สถานีเบิร์กแอมรามเนี่ยก็ประมาณ เก้าโมงเท่าไหร่จำไม่ได้ละ คือรถไฟเมริเดียนเนี่ยเขาไม่ได้ ไม่ได้จอดที่สถานีที่ใกล้ๆที่เราพักโดยตรงนะครับ แต่เขาไปจอดที่สถานีกราฟิง ซึ่งเป็นสถานีที่อยู่เกือบจะสุดสายของรถ S-Bahn ของ Munich เนี่ยสาย เอส สี่ นะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องนั่งรถไฟจาก สถานีเบิร์กแอมรามเนี่ยไป ต่อที่สถานีกราฟิง ซึ่งรถไฟเมริเดียนเนี่ยจะไปจอดที่สถานีนั้น คือเขาเริ่มต้นที่ Munich Hauptbahnhof เสร็จแล้วเขาก็ไปจอดที่กราฟิง เสร็จแล้วเขาก็ออกจาก Munich ไป กราฟิงยังอยู่ในเขต Munich อยู่ ออกจาก Munich ไปแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเมืองปรีน นะครับ ที่แต่ว่าถ้าใครไปซาลซ์เบิร์กก็คือเป็นเส้นทางเดียวกัน วันนี้พอเรา นั่งเมริเดียนเนี่ยมาถึงที่ปรีนแล้วเนี่ย เราก็คาดหวังเอาไว้นะครับว่า พอมาถึงปุ๊บเราจะเจอบ้านเรือนของชาวบ้าน หรือว่าบ้านเรือนแบบคือไม่ใช่ชาวบ้านแบบบ้านนอกหรืออะไรนี่ คือจะเป็นบ้านเรือนที่แบบว่าสวยงามหรืออะไรอย่างงี้นะครับ ปรากฏว่าผิดคาดนะครับ ก็คือเป็นบ้านเรือนของคนปกตินี่แหละ นะครับ อยู่ระหว่างทางเนี่ยคือจากสถานีปรีนเนี่ยสามารถไปท่าเรือได้สามเส้นทางนะครับ ถ้าเราไม่ได้ขับรถมานะครับ มีช่องทางไป สามเส้นทาง ทางทางแรกก็คือเป็นรถไฟ Chiemsee Bahn นะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะตอนซัมเมอร์เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเราไม่อยู่ช่วงซัมเมอร์ก็ตกไปคือ
Chiemsee Bahn น่าจะมาจอดตรงไหน
นี่ไง
รางนี้
หลังนี้ อย่างที่สองคือเดินไป ออกทางนี้นะครับ จะเห็นคำว่า Chiemseebahn นี่ใช่ไหมครับ ออกทางนี้นะครับ ไม่ได้ออกทาง อีกทางหนึ่งคือ ด้านหน้าสถานีเนี่ย อันนี้เราออกผิดมาแล้ว เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปไหนเนี่ย เราออกด้านหน้าสถานีทุกครั้ง
คือตรงเนี้ยที่เป็นบ้านๆเนี่ย รูปบ้านเนี่ยเป็นหน้าด้านหน้าของสถานี ออกไปก็จะเจอเป็นที่พักอาศัยบ้านเรือนอะไรปกติ
เออใช่ที่พักอาศัยบ้านเรือน แล้วก็เป็น แซด โอ บี ก็คือ Bus Center ด้วย ซึ่งไม่ใช่ ถ้าจะเดินไปเนี่ยต้อง
แล้วก็ต้องเดินถ้าจะเดินไปคือต้องลงเนี่ย เหมือนที่เขาเดินลงสะพานเดินลงเนี่ยที่มีคนถือจักรยานขึ้นมาเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเดิน เออ
เดินลงมาเหมือนเหมือนข้ามสะพานลอย แต่นี้มันเป็นสะพานอุโมงค์
เป็นทางเดินใต้ดินแล้วก็มาโผล่ตรงนี้
ทางเดินใต้ดินออกลงมาโผล่ตรงนี้
จำแค่ว่าออกทาง Chiemseebahn
ที่บ้านหลังคาแบบเนี้ย
แล้วก็ไปทางซ้าย จะเจอ
ไปทางซ้าย
จะเจอวงเวียนแล้วเป็นถนนชื่อซีสตรัส เดินไปตามถนนซีสตรัสก็จะถึงท่าเรือ
แต่ว่าถ้าใครที่ไม่เดินน่ะ เขาก็ออกไปทางด้านหน้าได้ แล้วก็ขึ้นรถ
อ๋อใช่คือเรา
รถเมล์ได้
เรากะจะทำวิธีนั้นแหละ คือเรากะจะทำวิธีสามคือนั่งรถบัส ออกทางด้านหน้าสถานีแล้วก็ไปทางซ้าย ก็จะเจอเขาเรียกว่า แซด โอ บี ก็คือเป็น bus center คืออยู่ติดกับสถานีรถไฟ สาย เก้าสี่สองสี่
มีแค่ชั่วโมงละคัน
มีประมาณชั่วโมงละคัน บางชั่วโมงก็ไม่มี ฉะนั้นขาไปเราบังเอิญว่ามันจะเรามาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆ แต่มันมี สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า เราก็จะต้องรอประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง เราก็เลยไม่รอ ก็เลยเดินไป ก็คือใช้วิธีสองเนี่ยเดินไปตอนที่เราขาไป ก็คือ รถบัสเนี่ยจะไปลงที่ป้ายที่ชื่อว่า Prien Stock Hafen ทีนี้เรามาได้ใช้รถเมล์เนี่ยตอนขากลับ เพราะว่าเราไปเดินไปถึงท่าเรือปุ๊บ เราไปยืนดูป้ายรถบัส ว่ามันกลับกี่โมงบ้างนะครับ ปรากฏว่าก็มีรอบ ห้าโมงสิบสี่ เราก็เลยจดเอาไว้ แล้วก็จะพยายามทำเวลาจากประมาณเกือบๆเที่ยงให้กลับมาถึง ห้าโมงสิบสี่ ให้ได้ ปรากฏว่าก็ทันแบบเฉียดฉิวเลยครับ บังเอิญรถบัสมันมาเลทด้วยแหละนะครับ ทีนี้พอเราไปถึงท่าเรือปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็ ไปซื้อตั๋วก่อน ท่าเรือตรงปรีนเนี่ยเขาไม่ได้ไปแต่ Herrenchiemsee อย่างเดียว เขาไปอีกเกาะหนึ่งด้วย เขาไปทั้งหมดสองเกาะ ก็คือเกาะที่ไอ้พระราชวัง Herrenchiemsee อยู่เนี่ยเขาเรียกว่า Herreninsel นะครับ แล้วก็อีกเกาะหนึ่งชื่อว่า Fraueninsel เนี่ย เป็นเกาะที่เล็กกว่าอยู่ใกล้ๆกัน ก็เกิดเป็นที่ตั้งของสถานที่ท่องเที่ยวทั้งคู่นั่นแหละ ทีนี้จากท่าเรือของปรีนเนี่ย เราจะซื้อตั๋วเนี่ยก็จะมีสองแบบ คือซื้อตั๋วเฉพาะไป Herreninsel อย่างเดียว คือเป็น round trip ไปและกลับ คือใครไปแล้วไม่กลับแสดงว่าไปอยู่โรงแรม <laughs> บนเกาะนะครับทีนี้
ไปและกลับต้องไปภายในวันเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
Achtung Zugbetrieb!
เออ อันนี้ก็ไม่รู้
Halten Sie Abstand von der Bahnsteigkante und betreten Sie den gekennzeichneten Bereich erst nach Halt des Zuges.
นะครับ ทีนี้ เราซื้อตั๋วแบบ ควบ ก็คือ ไปทั้งสองเกาะเลย ทั้ง Herreninsel และก็ Fraueninsel ราคาจะอยู่ที่ แปดจุดเก้า ถ้าไปแค่ Herreninsel อย่างเดียวเนี่ย เจ็ดจุดแปด ราคานี้ไปกลับทั้งสองอันนะ ราคาของปี สองพันสิบหก นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีตั๋ว Bayern Ticket อยู่เนี่ย โชว์ให้เขาดูเนี่ย
แปด
ถ้ามี Bayern Ticket จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นของเรา แปดจุดเก้า สองคนก็ สิบเจ็ดจุดแปด ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สิบหก อ่ะทีนี้เรือเนี่ยก็จะใช้เวลาก็คือว่าจาก Prien สต็อกเนี่ยคือท่าเรือ Prien สต็อกท่าแรกเนี่ย ไป Herrenchiemsee ที่ตั้งของพระราชวัง Herrenchiemsee เนี่ยประมาณสิบห้านาทีเป็นเรือที่ ใหญ่แล้วก็ดีมากๆมีที่นั่งเยอะโดยเฉพาะที่นั่งกลางแจ้งเนี่ยพวกฝรั่งเขาจะชอบนั่งกันเป็นพิเศษที่นั่งข้างในเด่นดีแสนดียังไงเขาก็ไม่นั่ง
อบอุ่นด้วย
อบอุ่น <laughs> อบอุ่นด้วยไม่หนาวด้วยเขาก็ไม่นั่งแต่เราก็ตอนแรกก็ทำท่าจะนั่ง อยู่ข้างในอยู่แต่ไปมาก็ทนไม่ไหวที่อยากจะเห็นวิวก็ไปยืนอยู่ข้างนอกอีกแล้วยอมเอ่อบางทีก็ตากแดดบ้างอะไรบ้างก็อยากจะเห็นวิวจะได้ถ่ายวิดีโอนี่ไง ก็ทีนี้พอขึ้นมาถึงตรงคือวิวทิวทัศน์เนี่ยสวยมาก คืออะไรที่เป็นทะเลสาบนี่สวยหมดทุกอย่างเลย <laughs> นะครับทีนี้พอ รถไฟยังไม่มาทีนี้พอมาถึงเอ่อที่ Herrenchiemsee ปุ๊บเนี่ย ไอ้ที่ขายตั๋วเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงใกล้ๆท่าเรือเท่านั้น คือหมายถึงว่าถ้าเราไม่มีบัตรเข้าปราสาทมาก่อนเลย เราจะต้องซื้อตั๋วตรงนั้นเท่านั้นอยู่ใกล้ๆท่าเรือเท่านั้นตรงปราสาทไม่มีไม่เหมือนที่อื่นนะที่อื่นเนี่ยตรงที่ขายตั๋วก็จะอยู่ตรงปราสาทแต่นี่คือต้องซื้อใกล้ท่าเรือไม่งั้นเดี๋ยวไปถึงปุ๊บไม่มีตั๋วต้องเดินกลับมาใหม่อีกรอบนึง ทีนี้จากแต่บังเอิญว่าของเราเนี่ย โชว์อีกแล้วคือโชว์ทุกคลิปเพราะว่า เอ่อคนบางคนก็อาจจะยังไม่เคยดูมาก่อนก็คือเรามีตั๋ว fourteen day ticket ตั๋วเข้าปราสาทของบาวาเรียนะครับ หน้าตาแบบนี้ ก็คือเอาบัตรใบเนี้ยข้างหลังก็เป็นแบบนี้เอาบัตรใบเนี้ยไปแลกตั๋วเข้าปราสาทได้ นะครับคนเดียวยี่สิบสี่ สองคนสี่สิบสี่ยูโร ก็คือมีระยะเวลาในการใช้ทั้งหมดก็คือ สิบสี่วันนี่ไงของเราเนี่ยสิบสาม สิบสามเดือนสี่ถึงยี่สิบเจ็ดเดือนสี่จริงๆลบจริงๆแล้วมันสิบห้าด้วยซ้ำนะเขาเขียนมาให้เราแบบนี้แต่ยังไงเราก็มีโอกาสจะใช้แค่สิบสี่นั่นแหละ ได้ใช้เข้าทั้งหมดสิบที่ด้วยกันนะครับคุ้มมากก็ตก ที่ละ สองจุดสอง ยูโรเท่านั้นเอง
เองบอกสิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ
ก็บังเอิญว่าที่ที่สิบเอ็ดเนี่ยไม่นับเพราะว่าโบสถ์ออกัสตินที่ monastery ที่ที่อยู่ Herrenchiemsee เนี่ยมันน้อยไปหน่อยเลยเลยไม่นับ อ่าทีนี้เรา จากที่ท่าเรือไปถึงเฮอร์เรนอิน Herrenchiemsee เนี่ย ก็ต้องใช้เวลาเดินประมาณยี่สิบนาที ไกลไปนิดนึงแต่ว่าระหว่างทางก็ร่มรื่นสวยงามตรงใกล้ๆปราสาทเนี่ยปราสาทนี้เขาเป็นปราสาทที่จำลองมาจาก ไม่ใช่จำลองนะเขาเรียกว่าลอกเลียนแบบมาจากปราสาทพระราชวังแวร์ซายเพียงแต่ว่าเขาสร้างไม่เสร็จ คือพระราชวังแวร์ซายก็จะยาวๆใช่ไหมมีตึกตรงกลางแล้วก็มีซ้ายกับขวาใช่ไหมแต่อันนี้คือมีเฉพาะตรงกลางซ้ายขวาไม่มีเพราะว่าคิงลุดวิกเนี่ยหมดเงินไปก่อน เพราะว่าเขาสร้างปราสาทตั้งสามที่นะสร้างในในช่วงชีวิตของเขาอะทั้ง Herrenchiemsee ทั้งลินเดอร์ฮอฟ แล้วก็ปราสาทที่โด่งดังที่สุดคือนอยชวานสไตน์ปราสาทเทพนิยายของดิสนีย์แลนด์นะครับเอ่อลุดวิกที่สอง ก็ เป็นกษัตริย์ของบาวาเรีย ซึ่งจริงๆชื่อลุดวิกเนี่ยก็คือหลุยนะ ภาษาภาษาเยอรมันเนี่ยเรียกเรียกลุดวิก ก็ ปราสาทนี้เนี่ย
Information zu M nach München Hauptbahnhof über Bad Endorf.
ต้องบอกว่าสวยมาก สวยที่สุด ใน แปด
Abfahrt siebzehn Uhr achtundfünfzig.
แปดปราสาท ที่เราเคยไปเยี่ยมมา เลย
Heute circa fünf Minuten später.
นะครับ ทุกอย่างเนี่ยทอง
Achtung Zugbetrieb. Halten Sie Abstand von der Bahnsteigkante und betreten Sie den gekennzeichneten Bereich erst nach Halt des Zuges.
อลาม แบบว่า ละเอียดตกแต่งแบบละเอียดมาก โดย เฉพาะ ห้องนอนของของลุดวิกที่สองเนี่ยอลังการสุดๆนะครับ คือจริงๆเรามีบรรยายไว้ในคลิปของตรงปราสาทแล้วล่ะ ก็คือสรุปว่าน่าน่าไปชม เราเกือบที่จะพลาดปราสาทนี้แล้ว เพราะตอนแรกเราไม่ได้คิดจะไปนะครับ มาหรือยังยังไม่มา อันนี้เป็น
เร็วเจ็ตโอ้เพิ่งจะได้เห็นเป็นบุญตาก็คราวนี้แหละ
Railjet แต่เราคงไม่มีบุญได้นั่ง เพราะว่ามันเป็นรถไฟความเร็วสูงเหมือนไอรถ ไอ ซี อี ของเยอรมัน เรานั่งแต่รถ local วันนี้เรารอเมอริเดียน ยี่ห้อเมอริเดียนอยู่ รถสีน้ำเงินนะครับ ก็ต่อ ก็ ก็คือสรุปว่าเราเกือบจะพลาดปราสาทนี้ไปแล้ว เพราะเราดูแต่ในรูปเนี่ย มันเหมือนเฉยๆยังไงไม่รู้อะ
แล้วมันอยู่ไกลด้วยไง
มันอยู่ไกลด้วย มันต้องแบบเดินไปหรือนั่งบัสไปถึงท่าเรือ จากท่าเรือก็ต้องนั่งเรือไปอีก
ดูงงๆไงก็ไม่รู้
ไม่ได้ง่าย
แล้วแถมเสียค่าเรือด้วยตอนแรกก็งกอยู่
แต่ปรากฏว่าไปยากขนาดนี้คนเต็มเลย ถ้าเทียบกับทุกที่อื่นที่เราเคยไปเนี่ย แบมเบิร์ก วูสเบิร์ก เอ่อ เรสซิเดนต์มิวนิก นิมเฟนเบิร์ก ที่ ที่ Munich คนน้อยกว่านี้ อันนี้คนเยอะมากขนาดอยู่เกาะทำไมเขามากันเยอะนะก็ไม่รู้
ก็มันอยู่บนเกาะไงคนก็เลยมาเยอะเพราะว่ามันได้ดูทิวทิวทัศน์
แล้วก็ปราสาทนี้ก็จะต้องเข้าเป็นไกด์ทัวร์ แต่ว่าไกด์ทัวร์ก็ดี เพราะว่าเราก็รู้เรื่องพอสมควร
เขาพูดช้าด้วยเขาคือเขาพูดชัดมากอ่ะ
ใช่ๆนะครับ
Information zum M nach München Hauptbahnhof Abfahrt siebzehn Uhr achtundfünfzig, heute circa zehn Minuten später und abweichend Gleis drei.
ก็ ทีนี้หลัง จากที่เสร็จจาก Herrenchiemsee เนี่ย ก็ จะ Herrenchiemsee เขาจะเรียกว่า New Palace เราก็ไปอีก
Ich wiederhole, der M nach München Abfahrt siebzehn Uhr achtundfünfzig, heute circa zehn Minuten später und abweichend Gleis drei am See gegenüber.
ที่หนึ่งที่อยู่ เกาะเดียวกัน เขาเรียกว่า Old Palace นะครับก็คือ Augustine Monastery เนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าเป็นที่พักของ King Ludwig ระหว่างที่กำลังรอก่อสร้าง Herrenchiemsee อยู่เนี่ย ปรากฏว่าก็เข้าแบบงงๆนิดนึง เพราะว่าคือเขาจะจัดแสดงประวัติของอะไรการเมืองของเยอรมันเนี่ยนะครับ เราคาดหวังว่าจะมีประวัติของ King Ludwig ระหว่างที่มาพักที่นี่ ปรากฏว่าไม่มีแฮะนะครับ เราก็เลยดูแค่แป๊บๆแล้วก็ออกมานะครับ ก็ ก็เลยเราเลยไม่ได้นับที่นี่เป็นปราสาทหลังที่สิบเอ็ด
ก็เป็นห้องเป็นเหมือนบ้านบ้านเก่าๆอะเนาะ
อืม อ๋อฝั่งนู้นไม่ใช่
มามาแล้วอ้าวอยู่ฝั่งนู้น
ต้องเขียนว่ามุนเชน Hauptbahnhof
ฝั่งนู้นจะไปซาลซ์เบิร์ก
ใช่ เราจะกลับมุนเชน ก็ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอเรือนะครับ เรือที่เนี่ยเขามีรอบค่อนข้างบ่อย เราก็เลยได้ไปอีกเกาะหนึ่งก็คือ Fraueninsel เนี่ยนะครับ ก็เป็นบังเอิญแล้วมันเราไม่มีข้อมูลของของโบสถ์ที่อยู่เกาะนี้จริงๆ เกาะนี้ก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามเหมือนกันนะครับ เราก็ไปเดินเล่นอยู่ช่วงหนึ่งก็ไม่ไม่นานเท่าไหร่ เพราะว่าเราต้องรีบกลับมาให้ทันรถเมล์รอบ สิบเจ็ดโมง เอ้ย สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ ปรากฏว่ากลับมาทันแบบฉิวเฉียดเลย ขาดอีกแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ก่อนจะถึงเวลาแล้ว ปรากฏว่ารถเมล์มันก็มาสายด้วยแหละ มาเลทไปตั้งกี่นาทีนะ ห้า นาที นั่นแหละนะครับ ก็เราก็มาถึงโดยสวัสดิภาพระหว่างที่เรากำลังนั่งรอรถเมอริเดียนเนี่ยรถสีน้ำเงินเหมือนคันนี้แต่ว่าไปไปอีกทางหนึ่งก็คือไปทางนี้ นะครับ ก็สำหรับเมืองปรีนเนี่ยเราก็ให้คะแนนเพราะว่ามีปราสาท Herrenchiemsee อยู่ถ้ากับทะเลสาบที่สวยงามนะครับ แต่ตัวเมือง เองเนี่ยไม่มีอะไรน่าสนใจเลยแม้แต่นิดเดียว ฉะนั้นเราก็ให้ แปด คะแนน เพราะว่ามีมีแค่ attraction เท่านั้นที่น่าสนใจ นะครับอ่าแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไปต่อที่เมืองอินสบรุก ก็คือแวบแลบออกไปที่ออสเตรียอยู่วันหนึ่งเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาเยอรมันใหม่ อีกหลายวัน มีอะไรเสริมไหม
วันนี้เหนื่อยเนาะ แล้วก็ที่เนี่ย ตอนที่อยู่ที่เกาะอะ ยุงเยอะด้วย
เออ
อย่างกับแมลงหวี่เลยอะ แต่ไม่เห็นจะโดนกัดเลย หรือว่ายุงที่นี่เขาไม่กินเลือดกัน
เออเออพูดถึงเรื่องอากาศนิดนึงก็คือตั้งแต่ที่มาเนี่ยมีอยู่สักประมาณสามหรือสิบเอ็ดวันเนี่ยมีอยู่สามหรือสี่วันที่ ที่แดดแดดออกก็คือวันแรกที่มาถึงแฟรงก์เฟิร์ตและหลังจากนั้นก็ฝนตก shower มาตลอดเลย shower ก็คือฝนตกแบบ
พรำๆ
ปรอยๆพรำๆไม่หนักมากยังพอเดินได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
แต่ตลอดทั้งวัน
แล้วก็ช่วงสามวันติดกันนี่แหละแต่วันเนี้ยร้อนที่สุดก็คือกลายเป็นว่าไม่ใส่เสื้อหนาวยังได้ตอนนี้เย็นแล้วก็เลยเลยมาใส่เสื้อหนาวนิดนึง
แต่ดูพยากรณ์อากาศแล้วพรุ่งนี้คาดว่าจะ heavy shower
Heavy shower เออ ก็คือสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง แบบบ่อยมากนะครับก็แต่ก็พอไหว
แต่ เออ แต่เราว่าเราหนาวนะ แต่บางคนเนี่ย ดูข้างหลังนะใส่เสื้อ
Information zu M nach München Hauptbahnhof
เนี่ยดูดิไม่ได้ใส่เสื้อหนาวเลย
ใส่ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวแถมใส่เสื้อกล้ามตัวเดียวอีกต่างหาก
über Bad Endorf. Abfahrt siebzehn Uhr
อืม
บางคนก็ใส่
achtundfünfzig.
เนี่ยเนี่ยฝั่งนู้นน่ะ
กางเกงขาสั้น
Heute von Gleis drei. Ich wiederhole. M nach München
เงยหน้าขึ้นมาด้วยคงไม่รู้ว่าเราแอบถ่ายอยู่
<chuckles>
Hauptbahnhof über Bad Endorf.
เขาไม่หนาวกันบ้างเลยเหรอ?
Abfahrt siebzehn Uhr achtundfünfzig.
นี่นี่อีกคนนึงก็เหมือนกัน
Heute von Gleis drei.
เรานี่หลายชั้นหลายซ้อนมาก โอเค
อืมโอเค
บาย
จบแค่นี้